ท่าที่ช่วยป้องกันกระดูกพรุนครับท่าแรกนะครับนั่งกับเก้าอี้นะครับจากนั้นย่ำเท้านะครับไปมาซ้ายขวาแบบนี้นะครับประมาณสัก ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งนะครับต่อมานะครับลองฝึกกระโดดขึ้นนะครับยกส้นเท้าแล้วกระโดด แล้วก็ปล่อยนะครับผมกระโดดขึ้นแล้วก็ปล่อยนะครับเอาสูงเท่าที่ได้นะครับผมนะทำประมาณสักสิบรอบนะครับต่อมานะครับฝึกย่ำเท้าแบบไวนะครับผมมือหนึ่งสามารถจับเก้าอี้ได้นะครับผมทำประมาณสัก ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งนะครับต่อมานะครับฝึกยืนต่อขาแบบนี้นะครับผมค้างไว้ ยี่สิบ วินาทีนะครับพยายามทรงตัวให้อยู่นะครับผมถ้าใครเก่งมากขึ้นนะครับผมคุณลองนะครับผมเอาปลายเท้ามาแตะแบบนี้นะครับผมแล้วทรงตัวให้อยู่นะครับผมหรือนะครับผมยืนขาเดียวแบบนี้ก็ได้นะครับทำประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ วินาทีนะครับต่อมานะครับผมกระทืบเท้าแล้วลุกขึ้นยืนแบบนี้นะครับผมแล้วนั่งกระทืบเท้าลุกขึ้นยืนแบบนี้แล้วก็นั่งนะครับผมการกระทืบเท้านะครับจะทำให้โบนนะครับหรือว่ากระดูกของเรามีการอัดแน่นได้ดีขึ้นนะครับผมใครที่กระดูกพรุนนะครับทำได้นะต่อมานะครับผมหามุมสามเหลี่ยมของมุมห้องนะครับจากนั้นค่อยๆนะครับผมเอาตัวลำตัวไปข้างหน้านะครับเหมือนวิดพื้นนะครับแบบนี้นะฮะทำมาสักยี่สิบครั้งนะครับ